พอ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 
เดินหน้าเดินหน้ามั่งเดินหน้ามั่ง
เดินหนาแล้วมั้ง มันเสี่ยงออกหมดเลยไหม
ฮะ
เสี่ยงออกหมดแล้วมันฟรีรอนานนี่
ไม่ออกนี่มันอยู่ในนั้นอยู่
อยู่นั่งอยู่ไหม
ผมว่าต้องเอาไม้มาขั้นด้วยดีกว่า
ว่าขุด ขุดขนาดรอหนาจม ไอ้มันขุดขนาด มีจอบปะ
ไม่มี เอาไม้มาขั้นเอาไม้มาขั้น เอาไม้มาไว้ในล้อข้างใต้ล้อนี่ไหม
เดี๋ยวมาแล้วผู้เชี่ยวชาญนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวรอเป็นร้อย
เน่
นะ
นี่นะ เดี๋ยวรอเป็นรอย
มีสายลากอยู่
เน่นะครับ
จริงๆถ้าครูก้องวางกล้องนี่นะมีเละเอาไว้ทีหลังก็ได้วางไว้ก่อน
เอ้ย
นู่นน่ะไปวางไว้น่ะสำกองข้าวน่ะ
พูดเพราะเพราะเพราะว่าถ่ายคลิป
อันนี้ใช้แล้วเหรอ จะได้ลองไหมวะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองปั่นดูก่อน
ก็หมุนไอ้มัดไว้แล้วสองอัน
ไออันนี้อันนี้
อ้อมไปสองรอบ
อันนี้ลองฟรีหรือยัง
ตีดูแล้ว
มันไม่ขึ้นใช่ไหม
จริงๆมีคนเข็นอีกสองคนที่จบไปแล้ว เนี่ยไหม
เอา
ย่านเสียบมันฟาด
นั่นเหรอยางเสียงฟาดเราเลยนี่
เอาก็เมื่อกี้นี่ผมก็พันใส่อันนี้แล้วอ่ะเด็
ไม่ถ้ามันฟาดเนี่ยมันสีรถเลยได้
ตีรถ
เดี๋ยวมันมีสายลากอยู่ครับเราลองดูถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวผมลากให้ พ้นไหล
มัดใส่กระโปรงรถนั่นเงือกออกแตกขวก
บอดันกันสองคนเนี่ยได้แล้ว โอ้ ดูฮะไอเขาขนาดยังไม่จมไปไหนเลยเอา
ข้างหน้าข้างหน้าฟังผลตัวไม่
ผม ผมวิ่งอยู่ตั้งหลายรอบ
ฮะ ฝั่งนู้นจมเหรอ ไม่ยางมันดอกมันน้อยมั้ง
สิรอดไหม
เออว่ะ
ทางนั้นให้น้ำจม
ไอหัวรถมันจมว่ะ
รถจมเบาๆ
แล้วหัวหาง หางก็เลื่อนหัวก็จม
คันมีคนขึ้นหลังๆนี่ไม่ได้อยู่ยาก คน
ผมว่าไม่ใช่หรอกเนี่ยตอนนี้มันไม่มีดอกยางเลยเห็นไหมเนี่ย
นั่นน่ะ เอาก็สิขี่
ขี้ ก็ขี้โคลนมันกินดอกยางไปหมดแล้ว
เดี๋ยวลองดู
นะครับ
ลองดูคือ
เดี๋ยวผมลองดูลองปั่นดู
ให้มืออาชีพนะครับตอนนี้นะครับ
ก็ไม่เสียหายหรอกข้างนั้นมัดไหม
บ่มัดแล้ว
เห็นไหม
มันมีสายลากอยู่ไปเปลี่ยนหลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้สอด
จะได้รถใหม่
เอาไม้ใส่ใต้ใต้ยางหนิแม่
มันก็สิกี่ลายแต่รถใหม่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รถป้ายแดงนะครับรถ รถป้ายแดง
เดี๋ยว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  เอาไม้อันเล็กๆยัดมันช่วยได้ไหมวันนี้ เอา
ไม่ยัดข้างหน้ามันไม่ได้ฟรีนะ
มันเฮ้ยตอนนี้ข้างหน้าก็ฟรีแล้ว
นี่ไหนบอกเขาคนนี้เป็นน่ะ
พี่ทัศน์ หน้ามันจมแล้ววะ ผมว่าช่วยเข็นน่าจะได้มั้ง
เอาเขียนไหนเลยเขียนเขียน
เดี๋ยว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 เดินหน้าเดินหน้า อาจารย์เดินหน้าเดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้า
ครูก้องมาแม่
ได้ได้ได้นี่ได้ครับ
ครูก้องมาแม่
โอ้ย
มาแก ดันตรงหัวมันเนี่ย
ไป ผมดันมือเดียวครับผมดันมือเดียวผมใช้มือเดียวดันนะครับตอนนี้ โอ้
โอ้
สเก็ต โอ้สเก็ตสเก็ต นะครับโอ้ นะครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ เรียบร้อยนะครับขึ้นเป็นสมบูรณ์ครับ
เห็นไหมล่ะกูก็มาดันทีเดียวได้เลย
ดันมือเดียวนะครับปลาข้นแห้งดันมือเดียวครับ
โอ้ บอกเลยมาดันก็แล้วดิ
นะครับโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ